โคราชเป็นเมืองที่มีความหลากหลายของด้านพื้นที่
ครับ
ถ้าตามทะเบียนราษฎร์นี่2,600,000 คน ผมว่าถ้าอยู่จริงๆเนี่ยอาจจะถึงแตะร่วม 3 ล้านคน ขณะนี้เนี่ยผมได้ดึง tech company กระทรวงมหาวิทยาลัยพยายามให้เข้ามาทำงานร่วมกัน
ครับ
แล้วก็พยายามจะดึง talent คนที่มีความรู้ความสามารถจากที่ต่างๆเนี่ยลองดูที่ว่าโคราชเนี่ยสามารถที่จะสร้างเป็นเมืองอัจฉริยะ
ครับ ครับ
หรือว่า Excellence Center หรือว่าเมืองที่เรารู้จักกันดีว่าเป็นซิลิคอนวัลเลย์ประมาณนี้
ครับ
โคราชก็มีความเหมาะสมไม่ไกลจากกรุงเทพ ยิ่งถ้ามอเตอร์เวย์เสร็จ
มือเปิดครับ
รถไฟความเร็วสูงทางคู่เสร็จเนี่ยโคราชเดินทางมาประมาณชั่วโมงกว่าเอง
โคราช Smart City ไปถึงไหนแล้ว โครงการต่างๆที่วาดฝันไว้ทำถึงแค่ไหน เพราะเมืองอัจฉริยะไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยี แต่ยังรวมถึงเรื่องของการบริหารจัดการพลังงานสิ่งแวดล้อม และศักยภาพของผู้คน นครราชสีมาเป็นจังหวัดใหญ่มีพื้นที่กว้างใหญ่ เป็นอันดับ 2 ของประเทศ มีประชากรราว 3 ล้านคน การวางเป้าหมายสู่การเป็นเมืองอัจฉริยะ จึงอยู่ในความคาดหวัง เป็นอันดับต้นๆของประเทศ วันนี้ City Defined ตอนพิเศษ พาไปฟังคำตอบจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีหรือกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม คุณประเสริฐ จันทรรวงทองกันแบบชัดๆครับผม King Power ผู้นำด้านธุรกิจค้าปลีกเพื่อการท่องเที่ยว ร่วมกับธนาคารกสิกรไทย กระตุ้นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวส่งท้ายปี เปิดแคมเปญ The Power of Fantastic Celebration 2025 ฉลองทุกความสุข สนุกไม่รู้จบเป็นไปได้ ภายใต้แนวคิด คริสต์มาสสไตล์ไทย พาเปิดวาร์ปความสุขสุด fantastic พาสนุกสุดครื้นเครง เนรมิต King Power รางน้ำให้เป็น destination ส่งมอบประสบการณ์ความสุขสำหรับเทศกาลส่งท้ายปี ผ่าน4ทีมหลักได้แก่ ไทยสุดเฟี้ยว ไทยสุดจ๊าบไทยสุดฟิน และไทยสุดฟันตั้งแต่ 14 พฤศจิกายน ถึง 31 ธันวาคม 2567 ไทยสุดเฟี้ยว เปิดว่าพาเที่ยวงานศิลป์สร้างสรรค์ โดย3อาร์ติสต์ชื่อดังระดับประเทศ อย่างสรัน มิสเตอร์ครีม ก้องการ ไทยสุดจ๊าบ เปิดว่าความมันกับฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปิน และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมายกว่า 29 ศิลปินชื่อดัง ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เริ่มตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม 2567 และจัดเต็มทุกวันตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 31 ธันวาคม 2567 ไทยสุดฟิน เปิดว่าความฟินกับนีออนในบาซ่า พบกับคาราวานความอร่อยกว่า 30 ร้านแบบจัดเต็ม อาทิ บัตเตอร์แบร์คาเฟ่ วิลล่า มินิบาร์ ไทยสุดฟัน เปิดว่าความฟันกับสิทธิพิเศษมากมายสำหรับสมาชิก King Power สนุกจับกาชาปอง เมื่อช็อปครบทุก 3,500 บาทต่อใบเสร็จ สนุกกับ Eco Go Card Track by Monoview เมื่อช็อปครบ 3,500 บาทขึ้นไปต่อใบเสร็จ
วันนี้ผมต้องอดถามไม่ได้ครับ เพราะว่าเป็นการที่พาสื่อมวลชนพานักข่าวมาดูงาน
ครับ
มาศึกษาดูงานมาติดตามงานในเรื่องของ ความเป็นเมือง smart ที่จังหวัดนครราชสีมา การติดตามงานวันนี้พี่เสริฐพึงพอใจไหมครับในการความก้าวหน้าในเรื่องของการพัฒนาเมือง
วันนี้เนี่ยเราเดินทางมาที่เทศบาลเมืองปากช่อง
ครับ
เพื่อมาติดตามนโยบายเรื่อง Smart City นั่นแหละในหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
e-document หรือ e-office
ครับ
พูดได้ง่ายอีกคำหนึ่งที่เกี่ยวข้องคือเป็น paperless คือเป็นแบบสำนักงานที่ไม่มีกระดาษ
ไม่ใช้กระดาษ
ไม่ใช้กระดาษซึ่งเป็นหนึ่งในเรื่องที่เราอยากให้หน่วยงานภาครัฐนี่ได้ดำเนินการ
ครับ
ไม่น่าเชื่อ ว่า ตอนที่เรามาเปิดโครงการนี้ที่โคราชเมื่อเดือนกรกฎาคมในโคราชเนี่ยมีอบต.300 กว่าแห่ง
ครับ
กับเทศบาล มาเข้าร่วมกับเรา291แห่ง
ครับ ถือว่าเยอะนะครับเกือบทั้งจังหวัด
เรียกว่าเกือบทั้งหมด แล้ววันนี้เนี่ยผมได้มาติดตามดูที่ปากช่องว่าไปดูที่ว่าหลังจากที่เราให้ทำไปแล้วเนี่ย
ครับ
มันมีปัญหาอุปสรรคอะไร
ครับ
หรือมีข้อเสนอแนะที่ต้องรับฟังจากหน่วยงานเป็นอะไรบ้าง
ครับเสียงสะท้อนจากสังคมและเจ้าหน้าที่ที่ลองใช้ในเรื่องของเอาดิจิตอลมา transform ไอ้หน่วยงานที่ให้บริการประชาชนในทางภาครัฐเนี่ย มีเสียงสะท้อนดีไหมครับ
ดีครับดี ดีในแง่อะไรรู้ไหมลดค่าใช้จ่าย และที่สำคัญนะไปอยู่ที่ไหนตรงไหนทำงานได้หมด
แน่นอนครับเมืองโคราชไม่ใช่ว่าโคราชแล้วกันนครราชสีมาเนี่ยมีประกาศนโยบายชัดเจนว่าจะเป็นในเรื่องของมหานครดิจิทัลนะครับ หมุดหมาย ของ โคราชจะไปถึงเมืองดิจิทัลเมือง smart เนี่ยไปถึงไหนครับพี่เต๋อ
หมุดหมายก็คือว่า Smart City นี่มีตัวชี้วัด7ตัว
ครับ
นะครับเพราะนั้นนี่เราจะดูแต่ละพื้นที่ว่าที่ปากช่อง ที่สีคิ้วหรือในเขตเทศบาลนครโคราชเนี่ยมีลักษณะของ Smart City ทั้งหมด7ข้อเนี่ย
ครับ
ว่าต้องทำไปในทิศทางไหนถึงจะเหมาะสมกับสภาพท้องถิ่นนั้นๆ
ครับ
แต่หนึ่งอย่างที่เราต้องมีก็คือว่า เรื่องของ Smart Environment
ครับ
เรื่องของสิ่งแวดล้อม
ครับ
ต้อง smart ด้วย
พลังงานสะอาดต้องมา
ใช่ถูกต้อง
ครับ ในพื้นที่ของนครราชสีมาเองประชาชนหลายท่านก็จะรู้ดีว่าเป็นพื้นที่ของเกษตร เพราะฉะนั้นในเรื่องของการวางรากฐานเทคโนโลยีนะครับพี่เสริฐ เราสามารถครอบคลุมที่จะยกระดับให้เป็น smart นอกจาก smart farm แล้วเนี่ย กระจายสู่ smart farmer ที่เป็นตัวเกษตรกรเองได้เลยสามารถใช้แพลตฟอร์มได้ฟรี
มีหลักๆที่เราทำไปแล้วมีอยู่2เรื่อง
ครับ
เรื่องที่1คือ Smart Farm เนี่ยตะกี้พูดถึงอยู่แล้วก็คือการใช้
ครับ
IoT Internet of Things ก็คือจะปล่อยน้ำกี่โมงความชื้นสัมผัสเท่าไหร่
ครับ
พืชอย่างนี้ต้องการน้ำอะไร มีการควบคุมหมดทาง IoT
ครับ
อันนี้เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่เราทำในโคราชก็คือเรื่องของโดรน
ครับ
เพื่อการเกษตร
โดยเกษตรครับผม
ที่เรามีโครงการที่เรียกว่าชุมชนโดรนใจ
ครับ
ก็คือใช้โดรนเนี่ยไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในการหว่านปุ๋ย
ครับ
พ่นยาฆ่าแมลงทำให้พี่น้องเกษตรกรนี่เดิมนี่10
ครับ
ไร่นี่
ใช้เวลานาน
โหเกือบวัน
ค่าใช้จ่ายเยอะครับ
อันนี้10 ไร่เหรอชั่วโมงเดียว
ครับประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งรายจ่าย
จบ ครับ เพิ่มรายได้ต่างหากเพราะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ทางกระทรวงนี่
ครับ
ได้ส่งเสริมแล้วก็มีพี่น้องเกษตรกรเข้ามาร่วมงานร่วม
ครับ อืม
โครงการเยอะ
ครับแน่นอนครับในจังหวัดนครราชสีมาในฐานะที่พี่เสริฐเป็นเจ้ากระทรวงที่ดูแลในเรื่องของดิจิทัลเนี่ยได้ลงมาช่วยเหลือในจังหวัดอย่างไรบ้าง
จากตอนที่เรามาเปิดครม.สัญจรที่นี่
ครับ
เราก็ได้มีโครงการหลายอย่างนอกจากที่กระทรวงดิจิทัลได้ดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องของการเซ็น
ครับ
MOU กับจังหวัดนครราชสีมานะ
ครับ
ในเรื่องของการขับเคลื่อนเรื่อง e-document เนี่ยที่เราเซ็น
ครับ
MOU ไปภายหลังนี่ผมได้รับตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีตำแหน่งหนึ่งเนี่ย ทำให้ ผมได้มีโอกาสได้ทำงานในวงที่กว้างมากขึ้นครับ
ครับ
อย่างเช่นในโคราชนี่มีปัญหาที่ค่อนข้างหลากหลายปัญหาที่ดินที่อยู่ในพื้นที่สปก.ในพื้นที่อำเภอปักธงชัย
ป่าบ้างครับ
เสริงสางคอนบุรีวังน้ำเขียว
ครับ
โคราชมีเรื่องน้ำเพราะว่าแหล่งน้ำโคราชนี่คือลำตะคอง
ครับ
แล้วก็แม่น้ำมูลซึ่งบางปีเนี่ยปริมาณน้ำต่ำก็ต้องรีบมาดูแล้วก็ต้องรีบหาทาง
ครับ
ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของการเติมยังไงไม่ให้น้ำขาดแคลน
ครับ ในตัวเมืองในตัวจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยครับ ได้มีกำหนดพื้นที่เป็น sandbox ไหมเขาจะเป็นสร้างเป็นเมืองดิจิทัลจำลองแบบใช้ test จริงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราเริ่มที่จะทำ MOU กับทางมหาวิทยาลัย
ครับ
ตอนนี้กำลังดูว่าถ้าจะทำ sandbox เนี่ยจะเลือกตรงไหนดีแล้วก็จะทำเรื่องอะไร
ครับ ครับ
นะครับผมได้คุยกับมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีสุรนารีอย่างนี้
ครับ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโคราชนี่มีมหาวิทยาลัยโอ้ผมว่าหลายแห่งนะ
หลายแห่งครับหลายแห่งครับ
6-7 แห่งนะ เราก็จะเลือกดูว่าแต่ละแห่งมีจุดเด่นของแต่ละมหาวิทยาลัยเป็นอย่างไร
ครับ
โคราชเป็นเมืองที่มีความหลากหลายของด้านพื้นที่
ครับ
มีความหลากหลายด้านวัฒนธรรมนะเพราะเป็นจังหวัดที่ใหญ่32อำเภอ
ครับ ครับ
ประชากร ถ้าตามทะเบียนราษฎร์นี่2,600,000 คน ผมว่าถ้าอยู่จริงๆเนี่ยอาจจะถึงแตะร่วม3 ล้านคน
ครับ
ถือว่าเยอะมาก
ครับนครราชสีมาเองเป็นเหมือนประตูสู่อีสานนะครับถือว่าเป็นเมืองที่ใหญ่มากมีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่จะเป็นอีก digital hub data center หนึ่งที่จะกระจายอินโนเวชันไปสู่ภาคอีสานเป็นเยอะ
เป็นไปได้ เป็นไปได้เพราะว่าขณะนี้เนี่ยผมได้ดึง tech company กระทรวง มหาวิทยาลัย
ครับ
พยายามให้เข้ามาทำงานร่วมกันแล้วก็พยายามจะดึง
อืม
talent คนที่มีความรู้ความสามารถจากที่ต่างๆเนี่ยลองดูที่ว่าโคราชเนี่ยสามารถที่จะสร้างเป็นเมืองอัจฉริยะ
ครับ ครับ ครับ
หรือว่า Excellence Center หรือว่าเมืองที่เรารู้จักกันดีว่าเป็นซิลิคอนวัลเลย์ประมาณนี้
ครับ
นะครับว่าโคราชก็มีความเหมาะสมไม่ไกลจากกรุงเทพการคมนาคมก็ค่อนข้างสะดวก
ครับสะดวก
ยิ่งถ้า มอเตอร์เวย์เสร็จ
เรือเปิดครับ
รถไฟความเร็วสูงทางคู่เสร็จเนี่ยโคราชเดินทางมาประมาณชั่วโมงกว่าเอง
แน่นอนครับในเรื่องถ้าเราพูดถึงเรื่องดิจิทัลแล้วสิ่งหนึ่งที่เราไม่พูดไม่ได้เลยนั่นคือบุคลากรด้านดิจิทัลเนี่ยมันขาดแคลนเพราะฉะนั้นในส่วนของ DE เนี่ยได้วางแผนที่จะพัฒนาบุคลากรดิจิทัลยังไงครับ
เรามีโครงการที่เราเรียกว่า1อำเภอ1 IT Man
ครับ
อำเภอนี่ขอแค่คนเดียวแล้วเอาคนนั้นเนี่ยไปต่อยอดทำงานเรื่องขององค์กรท้องถิ่นไปทำงานร่วมกับอำเภอกับกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อที่ให้ความรู้
ครับ ขยายวงออกไปครับแต่ว่าต้องมี
ขยายวงไป
expert ด้านดิจิทัลหนึ่งอำเภอหนึ่งคนนะครับ
ครับ ครับอย่างน้อย1คน ซึ่งไม่เยอะเลยนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังได้มีโครงการที่จะสร้างอสด.อาสาสมัครดิจิทัล
ครับ
แต่ละหมู่บ้าน
ครับ
หมู่บ้านหนึ่งประมาณ2คนขยายพื้นที่ไปเพื่อให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องของดิจิทัล
ครับสุดท้ายครับพี่เสริฐครับสุดท้ายครับในฐานะที่พี่
ครับ
เป็นหัวเรือใหญ่ในการขับเคลื่อนและนั่งกระทรวงนี้อยู่
ครับ
เจตนาที่พี่จะพัฒนาในเรื่องของ digital government เนี่ยจะทำไปถึงไหนฮะ
คือหลักๆนะผมมีหลักอยู่3เรื่อง เรื่องที่1คือ ผมต้องการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศโดยใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีเป็นหลัก
ครับ
ในการขับเคลื่อนภาคเศรษฐกิจก็ดีภาคสังคมและภาคอื่นๆการศึกษาอะไรต่างๆ2ก็คือเรื่องของความมั่นคงและความปลอดภัยของข้อมูล
ครับ
ที่วันนี้กลายเป็นเรื่องจำเป็นแล้วว่า ข้อมูลนั้นต้องมีความมั่นคง สุดท้ายเรื่องที่3ก็คือ เรื่องที่3ก็คือเรื่องการเรียนรู้ให้คนเรียนรู
ครับ
้ขั้นพื้นฐานด้านดิจิทัลให้ประชาชนนักเรียนนักศึกษา ผู้บริหารได้มีความรู้ด้านดิจิทัลตามระดับต่างๆ เพื่อให้รู้เท่าทัน
ครับ
วันนี้ต้องเป็นที่ทราบกันดีว่า โลกวันนี้มันมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ดี
ครับ
การหลอกลวงมิจฉาชีพออนไลน์ในรูปแบบต่างๆก็ดีอย่างนี้ต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้ประชาชนหรือฉีดวัคซีนให้ประชาชน
ครับ ครับ